คุณกำลังรับชมรับฟังคืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนเรื่องหลอนๆโดย เฟิร์มครับบำรุงเส้นผมหนวดเครา add ไลน์เฟิร์มนะครับ อีกหนึ่งสายแล้วกันนะเป็นสายของพี่เอกครับพี่เอกอายุสามสิบเจ็ดอ่าสามสิบเจ็ดปีบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองเกิดขึ้นที่บ้านพักในจังหวัดสมุทรปราการเมื่อสักประมาณยี่สิบกว่าปีที่แล้วตั้งชื่อเรื่องว่าเดือนหลอนนะฮะถ้าพี่เอกพร้อมแล้วสวัสดีครับพี่เอก
ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่เอกครับวันนี้มีหนึ่งเรื่องที่มาฝากนะฮะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับบ้านพักแถวๆสมุทรปราการนะฮะเมื่อประมาณยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาตั้งชื่อเรื่องว่าเดือนหลอน
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
เป็นยังไงบ้างพี่เล่าให้ฟังหน่อย
ก็คือช่วงนั้นนะผมเอ่ออยู่สักประมาณปห้าหรือปหกนะครับผมนะฮะ
ครับ
แล้วพอดีว่าพ่อกับแม่ผมอ่ะเขาไปซื้อบ้านใหม่อยู่หลังนึงที่แถวหนำแดงนะฮะหนำแดงสมุทรปราการนะฮะ
ครับ อืม ครับ
แล้วพอดีว่าบ้านหลังเนี้ยก็คือเขาจะต้องทำบ้านใหม่ก็คือจะต้องเอ่ออะไรวะจะต้อง ทุบครัวแล้วก็ทำดาดฟ้าต้องต้องรื้อทั้งหลังนะครับผมตอนนี้แม่กับ
อ่ะ จะรีโนเวทใหม่เถอะว่างั้นเถอะ
ใช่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 แล้วพอดีพ่อกับแม่ผมก็เลยคุยกันว่าเอาเอางี้ดีกว่าว่า
อืม
เดี๋ยวเราไปเช่ากันติดติดกับหมู่บ้านเนี้ย
ครับ
คือระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ช่างเขาสั่งไว้ว่าเออหนึ่งเดือนจะต้องทำนะฮะก็คือเลยก็เลยไปเช่าบ้าน
อืม
ติดกับหมู่บ้านนี้
อืม
พอไปเช่าหมู่บ้านเนี้ยอยู่ที่หนำแดงเหมือนกันแล้วพอเวลานั้นมาก็คือวันแรกที่เข้าไปเช่ากันเนี่ยก็คือตกลงทุกทุกคนคุยกันไว้ว่า
ครับ
จะต้อง ไม่ขึ้นไปอยู่ข้างบนบ้านมันเป็นสองชั้นนะฮะเพราะว่าเพราะว่าที่ที่คุยกันไว้คือว่าพอเวลาย้ายออกจะได้ขนของง่ายๆครับ
อ๋อ อ๋อหมายความว่าไปเช่ากันอยู่เป็นบ้านสองชั้นแต่ว่าตกลงกันไว้ว่า
อ่า ใช่ครับ
ชั้นบนจะไม่อยู่เพราะว่าเอาของไว้ชั้นล่างตอนย้ายออกจะได้สะดวก
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับก็คือว่าวันแรกเลยพอขนของลงเสร็จแล้วเสร็จแล้วพ่อผมอ่ะเขาขับสองแถว
อ่า ครับ ครับ
เขาก็ออกไปขับสองแถวกับพี่เลี้ยงผมนะฮะกับลูกน้องเขาผมก็อยู่กับแม่ผม
อืม
แล้วช่วงนั้นสักประมาณสามสี่ทุ่มเออผมลืมเล่าอยู่เรื่องนึงตอนที่เข้าไปอยู่เนี่ย
ครับ
มันมีสายสิญจน์ล้อมรอบบ้านเลยแต่ผมก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรเรื่องพวกนี้นะสายสิญจน์ล้อมล้อมหลายชั้นมากเลย
อ่า ครับ
แล้วเวลานั้นคืนนั้นนะประมาณสักสามสี่ทุ่มผมก็กำลังนอนดูโทรทัศน์โทรทัศน์กับแม่อยู่ แล้วข้างซ้ายเนี่ยมันจะเป็นบันไดเป็นช่องพี่นึกออกไหมว่า มันเป็นบันไดไม้แล้วก็เป็นช่องใต้บันได
อ๋อนึกออกนึกออกนึกออก
นึกออกไหมระหว่างระหว่างอ่าระหว่างขั้นนะนะครับ
อืมอืม
อ่าผมก็นอนดูทัศน์ไปครับนอนดูทัศน์กับแม่อยู่แล้วผมมีความรู้สึกว่าเหมือนมีใครมองผมอยู่อ่ะจากตรงบันไดข้างซ้าย
อ๋ออ๋อ
อ่า ผมก็หันไปมองผมก็เห็นนะผมก็เห็นว่ามีคนอ่ะมองผมอยู่
ครับ
ก้มก้มลักษณะคือก้ม ก้มหัวมองระหว่างใต้บันไดนะฮะผมยาวๆผมผมเนี่ยห้อยลงมา
อืม
นะฮะ แล้วผมก็ ใครวะผมก็นึกในใจใครผมก็เลยหันผมก็ยังไม่ได้ไม่ยังไม่ได้ยังไม่ได้พูดอะไรมากผมก็สะกิดแม่แม่แม่ ใครอ่ะข้างบน
อ๋อ
อ่าพอแม่ผมหันไปปุ๊บแม่ผมวิ่งออกคนแรกเลย
เอาทำไมอ่ะ
ก็คือ ตามแม่ผมวิ่งปุ๊บผมก็วิ่งตาม ผมก็วิ่งตามไปหน้าบ้านแม่วิ่งทำไมอ่ะ
อา
แม่แม่ผมบอกขโมย แม่บอกขโมย
อุ๊ย
แม่บอกขโมยบอกแล้วเขาขึ้นไปตอนไหนล่ะแม่ เขาบอกขโมย
อ้อ
ตอนนี้แม่ผมเขาก็จะเรียกคนข้างบ้านนะนะจะจะเรียกคนข้างบ้านมาช่วยดูอะไรคิดว่าขโมยกันแต่นี้คนข้างบ้านเขาก็ไม่กล้าเข้าบ้านเขากลัวว่าแบบเห็นว่า
ครับ
เป็นผู้หญิงกับเด็กอยู่อะไรเงี้ยเขาบอกว่างั้นเดี๋ยวรอรอพ่อผมกลับมาแล้วกันอะไรทำนองเนี้ยนะ
เออ ครับ
อ่าผมก็อยู่กันประมาณชั่วโมงเนี่ยพ่อผมกลับมาแต่นี้พ่อผมกลับมาคืนนั้นนะพ่อผมก็อารมณ์ไม่ค่อยดี แม่ผมก็ไม่กล้าเล่าอะไรให้ฟังได้แต่ได้แต่หลอกให้พ่อผมมาเดินขึ้นไปข้างบน
อาๆ
ขึ้นไปแบบว่าขึ้นไปดูข้างบนนี่อะไรเงี้ยคือไม่กล้าเล่าเดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะว่าเพอเจอร์เพราะเพราะว่าไปมาแม่ผมเขามองแล้วว่าไม่ใช่ขโมยแน่ถ้าขโมยต้องต้องมีคนลงมาแล้วแล้วบันไดด้านหลังมันก็ไม่มี
ครับ อื
นึกออกไหมครับอ่า
ม ๆ
พอพ่อผมกลับมาเขาขึ้นมาข้างบนกันอะไรกันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาก็เลยนอนกัน ผมคืนนั้นนะผมนอนแล้วผมตื่นมาประมาณตีห้าผมตื่นมาผมไม่เห็นใครแล้ว พ่อกับแม่ผมไม่อยู่แล้วอยู่แต่พี่เลี้ยง
ครับ
อ้าวผมก็ถามว่าป๋ากับแม่ไปไหนอ่ะ เขาบอกพ่อเจอดี
อืม
เมื่อคืนนี้เจอคนเจอคนมานั่งทับบนอกแล้วก็บีบคอ
ครับ เหรอ
อ่าใช่ครับ
อ้อ
อ่าพอนั้นมาปุ๊บผมก็เอาแล้วแล้วไปกันหมดเลยไม่เรียกผมก็บอกไม่มีใครเรียกเลย
ๆ ครับ
พอนั้นมาเขาบอกเดี๋ยวเขาก็มาเขาไปตามพระ ตามตามตามพระตามอะไรมากัน
อื ม ๆ
พอฟ้าฟ้าสว่างฟ้าสางๆอะนะก็เขาก็มากัน
ครับ
มากันที่บ้านมีพ่อผมพาพระขึ้นมาเต็มรถเลย
ครับ เออ
<laughs> แล้วก็มี แล้วก็มีเออเป็นคล้ายๆแบบคนเข้าทรงอะนะครับมาคนหนึ่ง
อืมอืม
เขาก็ข้างบ้านนะคำแรกเลยข้างบ้านเขาเห็นพระมาเต็มเลยข้างบ้านเขาถามคำแรกเลยว่า เจอกันแล้วเหรอ
อ้าว
ใช่ครับ
เออ
ถามว่าเจอกันเหรอแม่ก็ถามว่าเจออะไรเหรอทำไมถึงพูดแบบนี้รู้ได้ยังไง
ครับ
เขาบอกโอ้ย บ้านนี้ใครต่อใครก็มาอยู่ก็อยู่กันไม่ได้ อ้าว
เหรอครับ
ยังไงแม่ผมก็ถามว่ายังไงเล่าให้ฟังหน่อยเอาเขาเขาเขาก็บอกว่าให้แม่ผมเล่าก่อนแม่ผมก็เล่าให้เขาฟังเสร็จปุ๊บเขาก็เล่ากลับมาว่ารู้ไหมว่าเนี่ยโชคดีขนาดไหนคนก่อนๆหน้าเนี่ยที่เจอกันน่ะ
เออ ๆ ครับ
นอนอยู่ในบ้านแต่เช้ามามาตื่นอยู่ในกลางถนน
จริงเหรอ?
ใช่ครับ บางคนขึ้นไปนอนชั้นบน ตกเช้ามา นอนตรงบันไดกลางถนนบ้างอะไรบ้างนอนหน้าบ้านบ้างคือเขาห่วงบ้านเขาห่วงบ้าน
เพราะอะไรอะครับ อ๋อห่วงบ้าน
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ใช่
เออ ๆ ๆ
แล้วพอนั้นมาก็ เออแม่ผมเขาก็คนเข้าทรงอ่ะนะคนเข้าทรงเขาก็พูดว่า เออเขาไม่ต้องการอะไรเขาต้องการให้สร้างศาลเพียงตาแค่นั้นเอง
ครับ
คือคนที่มาอยู่ที่เนี่ย ไม่เคยให้ของกินอะไรเขาเลย เขาคือเขาคือแล้วเขาก็ไปไหนไม่ได้อะไรทำนองนี้นะครับ
อืม ครับ
อ่าพอนั้นมาปุ๊บแม่ผมก็สร้างศาลเพียงตาให้บ้านหลังเนี้ยผมมารู้ตอนประวัติตอนตอนคนข้างบ้านเล่าให้ฟังอะนะ เขาบอกว่าผู้ชายเนี่ย ฉีดผงตายในห้องน้ำ
โอ้โฮ
ผู้หญิง แขวนคอตายชั้นบนชั้นสอง
เหรอ
ใช่ครับ
โอ้โฮ
ใช่ครับตายสองศพบ้านนี้
สองศพเลยเหรอครับ
แล้ว ใช่ครับใช่ครับ
อืม ๆ ๆ
แล้วพอนั่นมาระหว่างเดือนนึงเนี่ยที่ผมอยู่กันนะพี่เชื่อไหมว่าผมเจอกันทุกวันทุกคืนนะเจอกันเป็นเรื่องปกติไปเลยนะ
เหรอ
ก็คือเจอกันแบบว่ามีเสียงผู้ชายผู้หญิงทั้งที่ผมที่บ้านอ่ะไม่
อา
ไม่มีใครขึ้นไปนอนข้างบนไม่มีใครไปอยู่ข้างบนนะแต่เสียงผู้ชายผู้หญิงคุยกันอยู่ข้างบนแล้วก็เดินขึ้นเดินลงกันทั้งคืนนะครับ
อา ๆ แล้วจับใจความได้ไหมว่าเขาคุยอะไรกัน
เขาก็คุยกันปกติบางทีก็ทะเลาะกันบางทีก็คุยกันนะครับ
จริงเหรอ?
คือทั้งทุกวันใช่ชื่อเจอกันบางทีว่าผมนอนดูโทรทัศน์อยู่จนผมต้องหรี่โทรทัศน์หรือปิดโทรทัศน์อะ
อา
ว่ามากันอีกแล้วมาแต่หัววันเลยทำนองเนี้ย
ไม่ แล้วเคยแล้ว แล้วเคยแบบสมมุติว่าได้ยินเสียงเขาคุยกันข้างบนเนี่ยครับ เคยมีความรู้สึกว่า
ครับ
เฮ้ย จะชวนคนในบ้านลองขึ้นไปดูไหม เคยไหม?
ไม่ไม่ไม่กล้าครับไม่กล้าไม่กล้าพอพอรู้พอรู้ว่ามีจริงพอรู้จริงก็ไม่มีใครกล้าขึ้นไปเลยก็คือมืดอะไม่มีใครกล้าขึ้นไปแต่แค่แค่พูดง่ายๆว่าบันไดไอ้ห้องน้ำชั้นล่างอะมันมีมันมีห้องน้ำสองห้องนะชั้นบนกับชั้นล่างชั้นล่างเนี่ยเดินขึ้นไปประมาณสามบันไดสามสามสามขั้นอะ
อ๋อไม่กล้า ครับ อืม
แล้วเราถ้าเวลาเราเปิดห้องน้ำเนี่ยเราก็จะมองสามารถมองกระจกเนี่ยเห็นชั้นบนเนี่ย
ครับ
พูดง่ายๆว่าผมไม่ต้องเอากระจกแหงนขึ้นไปเลยผมยังไม่กล้ามองขึ้นไปข้างบนเลยพี่
โอเค
คือคือเรารู้ว่ามีจริงแน่นอนคือ
อา ซึ่ง
คือแบบว่าครับ
เราก็ได้ยิน เราก็เห็นด้วยกับตาตัวเองถูกไหมครับ?
ใช่ครับใช่ใช่ใช่แต่วันแต่วันที่ผมเห็นเนี่ยเป็นผู้หญิงนะที่ห้อยหัวลงมาเป็นผู้หญิง
อา เดี๋ยวนะ
คือเห็นคาตาเลยพี่ภาพติดตาเลย
ขออนุญาตขยายความนิดหนึ่งว่า อ่า สมมุติว่าเป็นบ้าน สอง ชั้นถูกไหมครับ แล้วก็บันไดที่ขึ้นไปชั้น
ครับพี่
สอง เนี่ยเป็นเหมือนบันไดที่ อ่า ข้างหลังเนี่ยเป็นโล่ง ๆ เราก็จะเห็นพื้นที่ด้านล่างชั้น หนึ่ง ถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ทีเนี้ยที่พี่ พี่ อ่า พี่เอกบอกว่าเขา เขา เขายืนอยู่ตรงไหน?
เขาห้อยหัวอยู่พี่ตรงใต้บันไดอ่ะพี่คุณนึกออกไหมว่าคือก้มหัวพี่เขาก้มหัวเหมือนคนคนก้มมองใต้บันไดอ่ะพี่นึกออกไหมว่าบันไดมันระหว่างขั้นนะพี่ขั้นระหว่าง
นั่นแส นั่นแสดงว่า เขาเหมือนเขาอยู่ชั้น สอง
ใช่ครับเขาเขาอยู่ชั้นสองพี่
แล้วเขาก็เหมือนกับก้มตัวลงมามองว่าใครมา
ใช่ครับเขาเขาต้องก้มตัวลงมองพี่เห็นเห็นเห็นชัดๆเลยพี่เห็นชัดๆเลยอ่ะ
แล้ว เหรอ เห็นตา เห็นจมูก เห็นปาก
ใช่ครับเห็นเห็นเห็นทุกอย่างเลยพี่เห็นเห็นแต่หัวนะเห็นแต่ห้อยห้อยหัวลงมานะ
ลักษณะ ลักษณะหน้าตาเขาเป็นไงพี่?
ก็เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงอะพี่ก็คือแบบแต่เขาไม่ได้มาแบบหน้าผีนะพี่
อา
อ่ามาเป็นคนเนี่ยพี่จะห้อยหัวลงมา
แล้วคุณแม่เห็นเหมือนกับเราไหมครับ?
เห็นเหมือนกันก็คือก็คือก็คือคุยกันอะแม่เขาบอกก็เห็นตรงกันที่เห็น
โอ้โฮแล้ว แล้วพี่อยู่ไปได้ไงตั้งเดือนหนึ่งอะ แล้วก็เจอทุกเกือบทุกวันด้วยอะ
โอ้พี่มัน มันมันต้องทนอยู่ครับมันต้องทนอยู่แต่คือเขาก็ไม่ได้ไม่ได้หลอกนะพี่พูดตามตรงว่าเขาไม่ได้มาหลอกเราแบบว่ามาให้น่ากลัวไม่ได้อะไรคือก็คือเหมือนมาเหมือนเขาอยู่บ้านของเขาเราก็อยู่ของเรา
อ้อ ครับ
แล้วเขาก็คือเขาอาศัยอยู่ของเขาคือเหมือนทั้งคนต่างอยู่อ่ะแต่เพียงแต่เราเราเราสามารถสัมผัสได้ว่าเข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 ายังอยู่ข้างบนอะไรแบบนี้พี่
อืม แล้วเคยกลางวันเนี่ย เคยขึ้นไปชั้นบนไหมครับว่ามันเป็นยังไงบ้างอะ มันมีอะไรบ้าง?
เคยขึ้นไปตอนที่ว่าพระมาแหละพี่
เออ เป็นไง?
ก็คือปกติอะพี่ปกติจะถามว่า บรรยากาศมันน่ากลัวอยู่แล้วนะ
ครับ
ครับครับแต่ก็คือกลางคืนเมื่อคืนกลางวันก็ไม่ไม่หลังจากนั้นไม่เคยขึ้นกันเลยพี่ก็คือ
อืม
ไม่รู้จะลองของทำไมพี่ก็คือเรารู้ทั้งรู้ว่ามีแน่นอนเพราะเพราะจากที่บ้านข้างบ้านเขาเล่าให้ฟังนี่
เข้าใจๆๆครับ
เราก็แทบแย่เลยพี่ที่ข้างบ้านเล่าให้ฟังว่าโดนลากออกไปนอกบ้านเราก็ไม่อยากจะไปลองของอะไรพี่แต่ถามว่าระหว่างเดือนหนึ่งที่อยู่นี่
อืม ครับ
ก็คือที่ที่สร้างศาลเพียงตาให้เขานะให้ของกินวางวางคือมันเป็นแท่นไม้เฉยๆนะเป็นแท่นไม้แล้วก็วาง
อ้อ อ้อ ๆ
ให้ของกินเขาทั้งเดือนนี่ก็คือพี่ แม่ผมเนี่ยทำหากินขึ้นนะคือระหว่างเดือนนึงที่อยู่นี่คือ
จริงเหรอ? อ้อ
ระหว่างเดือนนึงที่อยู่นี่คือรวยขึ้นเลยนะพี่รวยทันตาเลยนะภายในเดือนนึงเนี่ย
อืม เหมือน เหมือนพึ่งถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
คือ เหมือนเขาให้โชค
เหมือนให้โชคอืม
ใช่เหมือนเขาให้โชคใช่ใช่พี่
ครับ
แล้วแล้ววันที่ย้ายออกนะพี่วันที่ย้ายออกอะ
อืม
วันที่ขนของพี่เชื่อไหมว่า ฝนไม่ได้ตกฟ้าไม่ได้ร้องไม่มีอะไรเลยกำลังขนของอยู่พี่อยู่ๆพายุเนี่ยพัด พัดแรงมากเลยวันนั้นพัดพัดพัดตัวปลิวเลยนะพี่วันที่ขนของอะพัดตัวยืนอยู่หน้าบ้านเนี่ย
ครับ ครับ อ้อ
พัดตัวปลิวเลย
ครับ
อยู่ๆสายสิญจน์ขาดสายสิญจน์ขาดพึบเลย
เหรอ?
ใช่พี่สายสิญจน์ขาด
เออ ครับ
ขาดห้อยลงมาหมดเลย
ครับ
จนจนแม่ผม กับพ่อผมก็ตะโกนเข้ามาในบ้านว่า ยังไงก็ต้องไป
อืม
เพราะว่าบ้านนี้ไม่ใช่บ้านเรา
ครับ
ถ้าอยากไป ก็ตามไปอยู่ด้วยกันนะ
อะโอ้โฮ อย่างงี้เลยเหรอ?
ใช่ครับใช่ครับคือคืออยู่กันไม่ได้กลัวนะพี่
แล้วเขาไปไหมเขาตามไปไหม?
ไม่ได้กลัวแต่ก็คือ ไม่หลังจากนั้นไม่เห็นนะพี่ไม่เห็นก็คือไม่
อืม
คือเขาคง ไม่ได้ไปแต่แต่คือในความคิดว่าที่สายสิญจน์ขาดนี่คือเหมือนเขาแบบไม่อยากให้เราไปหรือเปล่าที่เขาเขาเขาเหมือนเขาแสดงให้ดูนะ
ครับ
ในความในความผมคิดผมอ่ะ
ครับครับ
เพราะว่า เพราะว่าคือแม่ผมเขาก็อยากให้เขาไปนะคือเขาอยู่คือเขาอยู่อยู่แล้วเขาอยู่บ้านเขาแล้วเขาให้ช่วยลาภแต่เราอยู่ต่อไม่ได้อะพี่เพราะว่าเราสัญญาทำทำสัญญาไว้แค่เดือนเดียว
อืม ครับ ครับ นะครับนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่พี่เอกไปประสบพบเจอมาเมื่อประมาณ
ครับผม
ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา
ครับพี่แต่
นะครับขอบพระคุณ อะ
ครับแต่มันมีอีกเรื่องหนึ่งนะพี่จริงๆแล้วผมถ้าถ้ามีเวลาผมก็อยากเล่าพี่อีกเรื่องนี้พี่ไม่นานที่ผมไม่กี่ปีนี้ผมเจออยู่บนรถ
เดี๋ยวอีก เดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตเอาไว้คราวหน้าได้ไหมพี่เอก
ครับพี่ครับครับพี่
นะครับ ขอบพระคุณพี่เอกมาก ๆ นะครับ ฟังผีแบบสดๆ ได้ที่ช่องคืนเผาผี Ghost Night ทุกวันพฤหัสและศุกร์ตั้งแต่สามทุ่มเป็นต้นไป